นี่ก็แก่แล้ว เดี๋ยว อืมโอ้ย อืมอืมอืม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสมหมาย แฮปปี้ ชาแนล ในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์เราว่างว่างนิดนึงนะคะทุกคนแต่เราจะมา ดูทุ่งนากันนะคะว่า ดูทุ่งนาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนคงจะเบื่อเบื่อหรือยังหรือ เบื่อหรือยังคะทุ่งนาของสมหมาย เออนะคะ เบื่อก็อืมช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนเพราะว่า ทุ่งนา ไม่มีน้ำเลย แต่วันนี้คุณไพโรจน์เขามาตัดหญ้า ตัดหญ้าออกนะคะทุกคนเดี๋ยวปูพาไปดูนะ ตอนนี้พาทุกคนมาดูฟักทองของปูนะคะ ทุกคนคะทุเรียน จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเอาต้นที่เราเพาะจาก เพาะจากเมล็ดนะคะมาเสริมเขานะคะ แล้วก็ เราเอาฟักทองมาปลูกกับหลุมทุเรียน เป็นพืชพี่เลี้ยง ไม่รู้ใครเลี้ยงใครนะคะ แต่ที่แน่ๆเราได้ฟักทองสองลูก เนี่ยทุกคน แก่แล้วนะเนี่ย อาจจะตัดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะมีเวลามาตัดนะคะทุกคน ได้สามสี่ลูกอยู่นะคะ ก็พอได้ทานเนาะ ตอนนี้ตลาดก็แพงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้อะไรก็แพงหมดเลยที่ตลาดปราสาท เดี๋ยวพาทุกคนไปดูคุณไพโรจน์เขาตัดข้าวนะคะทุกคน คนเห็นไหมคะ คุณไพโรจน์เขากำลังตัด ตัดหญ้านะคะ จากข้าว บางที่นะคะ ทุกคนเขาก็ใช้วิธีฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ นาข้างๆตรงนู้นก่อนเข้าทุ่งนาเราเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้เขาตัดเอาก็ดีนะคะ ที่เขาตัดเอาเพราะว่ายาฆ่าหญ้าจะได้ไม่ปลิวมาทุ่งนาเราเนาะ อันนี้ก็ ที่เหลืองๆค่ะทุกคน เหลืองๆนั้นคือหญ้าหมดเลยนะคะทุกคน มี เขียวๆข้าวนิดนึง แต่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่มากพอที่จะใส่ปุ๋ย เราก็ใช้วิธี ตัดไปก่อนนะคะ ทุกคน พ่อไม่ได้ดูให้อีกแล้ว พ่อพ่อเก็บไปอยู่นะ แต่ว่าพ่อดูไม่ละเอียด เนี่ยทุกคน อุ้ยทำไมมันจุ่มอยู่อย่างนี้ล่ะ มันจุ่มกับพื้นดินเลยต้นลูกเนี้ย นี่ เมื่อวานพ่อเก็บไปลูกนึงนะคะ แล้วพ่อก็ โอ๊ย น้ำทิ่มมือ นี่ เล็ดลอดสายตา คุณปู่คลอน ทุกคน นี่ฟักทองกอแถวเนี้ยออกติดลูกอยู่นะ หลายลูกเลย ว่าจะพาเพื่อนๆเดินไปดูทางอื่นก็ฟักทองทางนี้เยอะ มาดูฟักทองก่อนนี่หนึ่งลูก เดี๋ยวปุ๊พามาดูนะคะ ทุกคนตอนนี้เราหนีไปทางอื่นก่อนเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเสียงดังมากเลย ทุกคนคะเห็ดออกเต็มเลยอะ่ะ แต่ปุ๊ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรอ่ะ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเขี่ยดูนะคะ นี่ มันเหมือนจะกินได้เนาะ กล้ากินหรอ เต็มเลยค่ะ น่าจะกินได้เนาะ โคนต้นมะพร้าวค่ะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่ากินได้ไหม คนน้อยนา น้อยนาปูน่ะ แมงมากินแล้วอ่ะ ไม่ใช่แมงหรอกนก น่ะ ไม่ได้มาเก็บ นี่ แก่แล้ว เก็บค่ะทุกคน นี่ก็แก่แล้ว เก็บ เดี๋ยวปุ๊กขอดูน้อยนาก่อนนะคะ พอจะได้เก็บไหม เรามาดูฟักทองนะคะ หลังจากเครื่องตัดหญ้าหยุดทำงานไปสักพัก นี่ทุกคน ฟักทองได้ลูกกินอยู่นะ เราไม่ต้องผสมพันธุ์นะคะ ก็คือปล่อยให้เขาติดเองธรรมชาติ ให้แมลง ช่วยผสมพันธุ์ไปนะคะ ข้างในนู้นที่มีดอกดอกอะค่ะ ก็ มีตัวเมียอยู่นะคะ ตัวที่มีลูกค่ะ นี่ทุกคนพวกเอา อะไรนะ ผักผงชูรส เป็นอะไรนะคะน้าเม็กซิกันนะคะ มาปลูก ที่โตแล้วก็ติดลูกหนึ่งนะคะ ก็น่าจะ ทยอยติดลูกเรื่อยๆ เรา ตรงนู้นอีกลูกหนึ่ง เมื่อกี้ เมื่อก่อนนะปุ๊กเข้าใจนะคะว่าฟักทองเวลาเราตัดยอดแล้วเขาจะแตกออกนะคะทุกคน แล้วก็จะมี เหมือนแตกกิ่งก้านสาขานะทุกคน ปีนั้นพ่อปลูกแล้วเราก็มาเด็ดยอดไปกินนะคะ ปรากฏว่าไม่ออกลูกเลยค่ะทุกคน แปลว่าถ้าเขาติดแบบนี้เราก็ต้องปล่อยให้เขาแบบ ไหลไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็ต้องค่อยกินยอดยอดแขนงเอา ถ้าเกิดเราอยากกินยอดฟักทองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเหมือนเดิม นี่นี่ ตัดมุมนี้นะคะ เราก็เก็บ เก็บอันนี้อีกแล้ว เยอะมากเลย พ่อเก็บไปเมื่อวาน ไม่รู้มีเหลือไหม นี่ พ่อมองไม่เห็นแล้ว
โอ้มีอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่ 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 สองลูก ไหนพ่อตรงไหน
เออแถวนั้นแหละบนบน อะไรอยู่
ยอดมันอร่อยอะทุกคน แต่เราเราให้ นี่ โอ้มองไม่เห็น โอ้ย มด โอ้ย วายมดกัดข้าพเจ้า มีอีกไหม มีต้นเดียวกินไม่หวาดไม่ไหว แบ่งพี่แบ่งน้องก็แล้ว จริงๆเก็บดอกเขากินได้นะเนี่ย ดอกก็อร่อยนะ จะเก็บไหม หรือว่าให้ดอกสวยๆ ให้แมลง มาเชยชม ดอกสวยอะทุกคน เดี๋ยวปูพาทุกคนดูนะว่า เราตัดข้าวแล้วเป็นยังไง อันนี้ข้าวที่ ตัดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเราตัดถึงโคนตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เขาก็จะขึ้น ออกมา และถ้าเกิดมีน้ำนะคะทุกคน เราคือถ้ามีน้ำเราก็หว่านปุ๋ยได้ เขาก็จะแตกกอนะคะ แต่อันนี้ไม่มีน้ำ เราก็จนซึ่งปัญญา อันนี้ทุกคน ตัดประมาณนี้ โอ้ คุณหมานอนสนุกสนานดูสิ มามาหมานอนสนุกสนานเลย อันนี้ข้าวกับหญ้าที่ตัดไปแล้ว เราก็จะเอาไปให้วัวกินนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ข้าวกับหญ้านะคะ ผสมกัน นัวเนีย นี่ค่ะ อันนี้ต้นข้าวนะคะ อันนี้ต้นหญ้า ผสมกันไป ทั้งข้าวทั้งหญ้า นี่ นี่นะคะ ตัวที่สีเข้มๆหน่อยค่ะ ก็จะเป็นหญ้า มัน เริ่มมีเม็ด เริ่มแตกแล้ว เทวดาเจ้าขา ขอฝนหน่อยนะคะ เอาหาใหญ่ๆ จะได้มีน้ำหว่านปุ๋ย เฮ้ย อุ้ยคุณพ่อ ติดเครื่องอีกแล้ว นี่ ไม่ราบออกดอกค่ะ อืม นี่ นี่ โอ้ย นี่ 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 นี่ค่ะทุกคน รอบที่แล้วนะ <laughs> ขุดไมราบไปปลูกกะว่าจะไปดัดแข้งดัดขาเขา ปรากฏว่าเราขุดไปแบบไม่มีดินทุกคนตายหมดเลย เราก็คิดว่าไมราบนะเป็นพืชที่ เป็นพืชที่อึดถึก ที่ไหนได้ ไม่ใช่เลยค่ะ พืชทุกชนิดก็ต้อง มีดินมีน้ำนะคะ ทุกคนเขาถึงจะรอด แต่ไมราบที่อยู่ตามทุ่งนาถึงแล้งยังไงเขาก็รอดนะคะ แต่ว่าพอเราขุดขึ้นมาแล้วอ่ะ เขาไม่รอดค่ะทุกคน เออ เดี๋ยวจะขุดกอนี้ไป ร้อนกันนะคะทุกคน เราไปดูต่อว่าเราจะมีอะไรให้เราเก็บกลับบ้านได้บ้างนะคะ หลังจากไม่ได้มาช้อปปิ้งทุ่งนา อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็ฝ่อเพราะอะไรอ่ะ ไม่มีน้ำ เก็บไม่ได้ทุกคน เนี่ย ทุกคนคะ นี่คือดงข้าวโพด อุ้ยผึ้ง ทุกคนอันนี้อ่ะไม่ใช่ผึ้งนะ แต่ ตระกูลเดียวกับผึ้ง ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร แต่เขาก็มีรังของเขาอยู่ใต้ดินนะคะทุกคน อืม อืม รีบไปดีกว่า เธออย่ากัดฉันนะ แล้วก็ลักษณะรังเขาทุกสิ่งอย่างคือเหมือนผึ้งหมดเลยนะคะ มีน้ำหวาน มีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราแอบมาดูข้าวโพดของเรานะคะ ข้าวโพดกำลังออกดอก แล้ว ตัวผึ้งก็มาเต็มเลย โอ้ ไปหน่อยนะ อย่ากัดฉันนะ ว้าย กลัว เดี๋ยวนี้เราปลูกข้าวโพดไว้นะคะ พอจะได้กินไหม สักเนาะ คงพอจะได้กินแหละ อืม สักหม้อหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ มีแต่เสียงเครื่องตัดหญ้า ตรงนี้ นานี้ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ทุกคนคิดว่าคงไม่ตัดก็เก็บไว้ให้ น้ำมาแล้วก็หว่านปุ๋ยเลยนะคะ นานี้ก็เหมือนกัน คุณไพโรจน์เขาจะตัดเฉพาะนานู้นนะคะ แล้วก็ตรงหย่อมๆไหนที่มีหญ้าเยอะๆนะคะ ก็จะตัด นางขยันมากเลยนะคะ คุณไพโรจน์เนี่ย กลางคืนก็เขียนงานนะคะ เขียนเอกสารลูกค้าก็ สี่ ห้าทุ่มหกทุ่มนะคะ เช้ามาก็มาตัดหญ้า สามีแห่งชาติ อันนี้มีเม็ดยังอ่ะ ดูไม่ออก ลองแกะดูเนาะ ทุกคนได้แล้วนะ ก็เก็บเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปลุ้นเนาะว่า อืม โอ้ย โอ้ยปวดกัด โอ้ย เด็ดก่อน โดนดุไหมเนี่ย มันมีทั้งอันกินได้อันกินไม่ได้นะ ทุกคน <laughs> ว่าอันนี้ไม่ได้ นี่น่ารัก โอ้ย เด่นใส่หน้าทุกคน ไปค่ะ เราลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้